ก่อนจะไปดู Arcane Season 2 กันในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ผมเอจาก Channel The Moof ก็ขออนุญาตสรุปข้อมูลในเรื่องสำคัญของซีซั่นแรกให้คุณผู้ชมกันตามนี้ครับ เรื่องราวของ Arcane จะแบ่งนำเสนอออกเป็น 3 ช่วงเวลาได้แก่ช่วงที่ 2 ตัวเอกวายกับพาวเดอร์ยังเป็นเด็กน้อย ช่วงที่ 2 คือช่วงที่ทั้งคู่เข้าสู่วัยรุ่นประมาณอายุ 14-16 ปีครับ และช่วงสุดท้ายพวกเขาจะอยู่ในวัย 20 ต้นๆ เหตุการณ์สำคัญในไทม์ไลน์วัยเด็กจะเป็นการเกริ่นนำให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างคนจากเมืองชั้นบนอย่างพิวทเวอร์และก็ Undercity ที่อยู่ด้านล่าง ยังไงก็ตามโครงสร้างของเมืองทั้งสองนั้นถูกปกครองภายใต้ระบบสภาเดียวกัน ในความหมายก็คือทุกๆการตัดสินใจจะทำผ่านระบบสภาที่มีตัวแทนจากตระกูลหรือว่าผู้นำระดับสูงเข้ามาให้ความเห็น และทำการโหวตมติต่างๆ อย่างเท่าเทียมทว่าแม้หลักการจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แต่ว่าความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองด้านบนกับสลัมด้านล่างก็เด่นชัดเหลือเกิน พิวทเวอร์เจริญก้าวหน้า ส่วน Undercity นั้นเต็มไปด้วยอาชญากรรม ความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก และสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลพิษ สังเกตได้ชัดเจนเวลาที่หน่วย Enforcer เดินทางมาเยือน Undercity พวกเขาจะสวมหน้ากากกันแก๊สพิษเอาไว้เสมอ ความไม่เท่าเทียมกันได้สร้างความคับแค้นจนก่อเกิดกลุ่มต่อต้านขึ้นภายใน Undercity ครับ โดยตัวละครสำคัญที่เป็นแกนนำณช่วงเวลานั้นก็คือแวนเดอร์หมาล่าเนื้อแห่งเมืองใต้ดิน แล้วก็ซิลโก้เพื่อนสนิทที่เป็นดั่งพี่น้องของแวนเดอร์ พวกเขามีความฝันเดียวกันครับนั่นก็คืออิสรภาพที่ไม่ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของสภาจากพิวทเวอร์อีก และพวกเขาจะตั้งชื่อประเทศของตนเองว่าซอน ณ ตรงนี้ตัวซีรีส์จะไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนหลัง แต่ทั้งสองเหตุการณ์ถือเป็นจุดเปลี่ยนของแวนเดอร์และซิลโก้ เหตุการณ์แรกก็คือความขัดแย้งที่นำไปสู่การห้ำหั่นกันเอง ถ้าซิลโก้คว้ามีดมาไม่ทัน เขาก็อาจจะถูกสังหารด้วยฝีมือของเพื่อนไปแล้ว ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือการนำกองกำลังต่อต้านบุกข้ามสะพานไปยังพิวทเวอร์ การปะทะกันทำให้พ่อแม่ของไวและพาวเดอร์เสียชีวิต รวมทั้งเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของแวนเดอร์อีกมากมาย วินาทีที่เห็นภาพเหล่านั้นหมาล่าเนื้อแห่งเมืองใต้ดินก็ปลดอาวุธของตนเองและเข้าไปโอบอุ้มเด็กทั้งสอง ก่อนจะพาพวกเธอกลับไปยังซอนในที่สุด ความฝันในการสร้างอิสรภาพเปลี่ยนเป็นการเจรจาสงบศึกกับพิวทเวอร์ผ่านทางเกรซันซึ่งเป็นผู้คุ้มกฎของเจ้าหน้าที่ Enforcer ในตอนนั้นว่า ชาวซอนจะไม่สร้างปัญหาให้กับเมืองด้านบนอีก และกับการที่เจ้าหน้าที่ Enforcer จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับกิจการของคนในเมืองชั้นล่าง การตัดสินใจดังกล่าวได้นำพาความสงบกลับมาครับทว่าท่ามกลางความสงบมันก็ไม่ได้มีคนที่เป็นสุขเสมอไป แน่นอนว่าคนที่คุกรุ่นอยู่ในใจมากที่สุดก็คืออดีตเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของแวนเดอร์ซิลโก้นั่นเองครับ
You die for the cause, but you won't fight for one.
I'm just not that man anymore.
Arcane หรือพลังเวทมนต์นั้นถูกเชื่อมาตลอดว่า ผู้ที่ควบคุมมันได้จะต้องมีทักษะดังกล่าวติดตัวมาตั้งแต่เกิด รวมทั้งเหล่าคณะสมาชิกสภาแห่งพิวทเวอร์ต่างมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า Arcane คือสิ่งอันตราย เพราะมันเคยบ่อนทำลายผู้คนและสร้างหายนะให้กับอารยธรรมมาแล้วเมื่อตกอยู่ในมือคนชั่ว เมืองพิวทเวอร์จึงถูกสร้างขึ้นบนแนวคิดที่ต้องการหลีกหนีจากสงครามของพวกจอมเวทนั่นเท่ากับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเข้าไปพัวพันกับ Arcane หรือมีข่าวลือถึงการมีอยู่ของสิ่งนี้ภายในเมือง มันจะส่งผลกระทบด้านลบออกมาเสมอ และผู้ที่เกี่ยวข้องจะถูกลงโทษ ตัวละครที่หมกมุ่นกับ Arcane มากที่สุดก็คือเจส ทาลิส เหตุผลที่ทำให้เขาสนใจก็เพราะว่าเจสในตอนเด็กกับแม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใช้เวทมนต์คนหนึ่งครับ จอมเวทคนนั้นวาร์ปสองแม่ลูกให้รอดพ้นจากพายุหิมะ และมันทำให้ทั้งสองมีชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้ ก่อนแยกทางกันจอมเวทได้เผยเคล็ดวิชาให้เด็กน้อยได้เห็นว่าผลึกคริสตัลในมือคือกุญแจสำคัญในการใช้พลังเวทมนต์ของเขา เจสจึงเก็บซากคริสตัลอันนั้นติดตัวไว้ตลอด เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า วันหนึ่งเขาจะใช้วิทยาศาสตร์ควบคุมเวทมนต์ให้ได้ จากนั้นเขากับแม่ก็ย้ายมาอยู่ในพิวโทเวอร์ครับ เด็กหนุ่มเข้ารับการศึกษาใน academy ของเมืองแห่งนี้ และเริ่มต้นทำการศึกษา Arcane อย่างลับๆ แต่แล้วความลับก็ถูกเปิดเผยเมื่อวายและพรรคพวกที่ต้องการหาเงิน กับการสร้างการยอมรับจากผู้ใหญ่ได้ตัดสินใจบุกเข้าไปขโมยของภายในห้องพักของเจส จนเกิดอุบัติเหตุระเบิดตามมา แน่นอนว่าการระเบิดภายในพิวโทเวอร์ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เหล่าคณะ Enforcer จะต้องเข้าไปสืบสวนหาความจริง และจับตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้ วีรกรรมของกลุ่มตัวละครวัยรุ่นณช่วงเวลานี้ทั้งในมุมของเจส และฝากฝั่งของวายกับพาวเดอร์ได้เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะส่งผลต่อเนื่องไปสู่เหตุการณ์มากมายหลังจากนั้นครับ เริ่มจากเจสที่เกือบถูกขับไล่ออกจาก academy แต่ด้วยการช่วยเหลือจากวิกเตอร์ผู้ช่วยของศาสตราจารย์ไฮเมอร์ดิงเกอร์หนึ่งในสมาชิกสภา วิกเตอร์นั้นเชื่อมั่นในไอเดียของเจส ทั้งสองจึงช่วยกันคิดค้นและไขความลับของคริสตัลเวทมนต์ที่ได้กลายมาเป็นรากฐานให้กับเฮกซ์เกตในเวลาต่อมา โดยเครื่องมือชนิดนี้จะทำให้การเดินทางข้ามอาณาจักรต่างๆทำได้อย่างรวดเร็ว ยกระดับเมืองให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด เจสรอดพ้นข้อกล่าวหานะครับ แถมยังกลายมาเป็นขวัญใจประชาชนที่สร้างความก้าวหน้าให้กับพิวโทเวอร์ ต่อสลับมาในฝั่งของวายพาวเดอร์กับเพื่อนร่วมก๊วนอีก 2 คนอย่างไมโลและแคลกเกอร์ก็ต้องหลบซ่อนตัว เพราะการไปป่วนเมืองด้านบนแม้จะไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ถือว่าเป็นการละเมิดข้อห้ามที่แวนเดอร์ทำสัญญาตกลงเอาไว้ เรื่องราวในส่วนนี้จบลงด้วยการยอมเสียสละของวาย เธอตระหนักได้แล้วว่าตนเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างซอนและพิวโทเวอร์ครับ ถ้าเธอยังซ่อนตัวต่อไป และผู้คุมกฎเกรสันยังหาคนผิดไปรับโทษตามความต้องการของสภาไม่ได้ สงครามการต่อสู้จริงๆอาจจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ เธอจึงยอมมอบตัว แต่แวนเดอร์กับเบนโซมาห้ามเอาไว้ได้ทัน แวนเดอร์จึงอาสาเป็นคนยอมถูกจับแทนพวกเด็กๆ แต่แล้วในตอนนั้นเองที่ซิลโก้ช่วงชิงโอกาสเข้ามาแทรกแซงนำพาจุดจบไปยังเบนโซและเกรสันที่ต้องตายด้วยน้ำมือของอสุรกายที่เป็นผลพวงมาจากสสารอันตรายชิมเมอร์ แวนเดอร์ถูกจับตัวไปนะครับทำให้วายไมโลและแครกเกอร์ตั้งใจจะไปช่วยเขากลับมา ในขณะที่พาวเดอร์ถูกห้ามไม่ให้ไปด้วยเพราะวายไม่อาจสูญเสียน้องสาวไปอีกคน แต่ว่าในมุมของพาวเดอร์นะครับเธอมีปมในใจเรื่องไร้ประโยชน์ ชอบทำผิดพลาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอถูกสั่งให้อยู่ตามลำพังรอคอยการกลับมา เด็กน้อยก็เริ่มสติแตกจนตกผลึกได้ว่าคริสตัลที่เธอแอบหยิบมาจากห้องทำงานของเจสอาจจะใช้เป็นเครื่องมือช่วยเหลือแวนเดอร์ได้พาวเดอร์จึงแอบติดตามไปครับกระทั่งเมื่อถึงเวลาชี้เป็นชี้ตาย ทุกๆคนกำลังตกที่นั่งลำบากเพราะแผนการของซิลโก้ พาวเดอร์ที่ซ่อนตัวอยู่ภายนอกอาคารจึงลงมือปล่อยระเบิดที่เธอไม่เคยทำสำเร็จทว่าครั้งนี้มันได้ผล แรงระเบิดทำลายทุกสิ่งทั้งศัตรูและมิตรสหาย ไมโลและแครกเกอร์จบชีวิตลงทันที ประตูที่เคยกันศัตรูได้ก็เปิดทางให้มันเข้าถึงพี่สาวของเธอครับไวเดอร์ที่หลุดพันธนาการมาได้จึงเข้าไปขัดขวางและต้องยอมดื่ม Shimmer เพื่อช่วยวายในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจสองพี่น้องรอดชีวิตมาได้ครับแต่ว่าด้วยความโกรธที่มีต่อน้องสาวทำให้วายพลั้งปากเรียกพาวเดอร์ว่าตัวซวยหรือก็คือคำว่า Jinx ในภาษาอังกฤษนั่นเอง
No! Why did you leave me? Because you're a jinx! Do you hear me? Milo was right. No.
จากนั้นวายก็ปล่อยให้พาวเดอร์อยู่ตามลำพัง เปิดโอกาสให้ซิลโก้กับพวกไปเจอเธอ จอมวายร้ายเกลี้ยกล่อมและโอบรับเด็กน้อยที่จิตใจกำลังเปราะบางเข้ามาเป็นพวก ในขณะที่วายก็ถูกมาคัสรองหัวหน้าหน่วย Enforcer แปะยาสลบแล้วก็พาแยกตัวไปในที่สุด บทสรุปของเหตุการณ์นี้จึงเป็นจุดแตกหักระหว่างสองพี่น้อง ยุคใหม่ของพิวเทเวอร์ได้นำเสนอความเป็นไปของตัวละครหลักแต่ละคนครับ รวมทั้งความเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบอื่นๆด้วย ซึ่งก็จะสะท้อนสถานการณ์ปัจจุบันที่จะเป็นรากฐานไปยังซีซั่นต่อไป ประเด็นแรกก็คือเวทมนต์จากผลึกคริสตัลที่อันตรายไม่เสถียรพร้อมระเบิดตลอดเวลา มันได้กลายมาเป็นรากฐานของ Hexgate และก็ Hextech เมื่อเจสและวิกเตอร์สามารถแปลสภาพคริสตัลให้กลายเป็นรูปทรงกลมที่ปลอดภัย โดยเราเรียกวัตถุทรงอำนาจชิ้นนี้ว่า Hextech Gemstone Feeling ก็จะคล้ายๆกับ Arc Reactor ที่เสริมพลังให้กับสิ่งประดิษฐ์ของพวกเขา เช่นปลอกแขน Atlas ที่ใช้ยกระดับความแข็งแกร่งให้กับมือทั้งสองข้าง หรือว่า Hex Claw แขนกลที่ติดตั้งลำแสงทรงพลังที่ใช้สำหรับสรรสร้างผลงานให้กับนักประดิษฐ์ ทั้งสองวาดหวังให้ Hextech เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างโลกใหม่ที่ดีกว่าเดิม ทว่าโครงการนี้ยังไม่เสถียรมากพอในมุมมองของไฮเมอร์ดิงเกอร์ครับ เขาจึงขอให้ทั้งคู่ค้นคว้าวิจัยต่อไป และไม่ให้เปิดเผยเรื่องนี้กับสาธารณชน แม้จะไม่เห็นด้วยนัก แต่ว่าเจสก็ยอมทำตาม กระทั่งในช่วงสุดท้ายของเรื่องที่เขาจำเป็นจะต้องนำ Hextech มาใช้เป็นอาวุธเพื่อต่อสู้ ทำลายโรงงานผลิต Shimmer ร่วมกับไวซีนนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความทรงพลังของ Hextech Gemstone ที่ยกระดับพลังการทำลายล้างจากค้อนธรรมดา ให้กลายเป็นอาวุธที่เสมือนตีบวกพลังเวทมนต์มาเลยครับ Hextech ยังได้รับความสนใจจากเอมเบซ่าเมดาดาแห่งจักรวรรดิน็อกซัส เอมเบซ่าคือแม่แท้ๆของเมล หนึ่งในสมาชิกสภาที่เสมือนถูกเนรเทศจากบ้านเกิดเพราะความมีเมตตาของเธอ ซึ่งผิดกับเจตจำนงของผู้เป็นแม่ที่ต้องการเลี้ยงลูกชายกับลูกสาวให้เป็นนักรบและผู้นำที่เด็ดขาด เมลและพี่ชายอย่างคีโน่นั้นมองว่าสงครามเป็นความล้มเหลว และการฆ่าฟันกันควรเป็นทางเลือกสุดท้าย เอมเบซ่าจึงส่งเมลมายังพิวโทเวอร์เพราะไม่อาจทนต่อการตัดสินใจและความคิดเห็นที่ตรงข้ามกับแนวคิดของเธอได้อีกต่อไป เมลกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดของเมืองแห่งนี้ครับและในฐานะของการเป็นสมาชิกสภาก็ทำให้เธอสามารถมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องสำคัญมากมาย รวมทั้งการเข้าไปแทรกแซงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เธอต้องการ เช่นการเปิดโอกาสให้เจสกับวิกเตอร์ลอบเข้าไปในห้องทำงานของไฮเมอร์ดิงเกอร์ การครอบงำเพื่อสมาชิกสภาให้โหวตตาม การเข้าไปสนับสนุนงานวิจัยของเจส และทั้งคู่ก็พัฒนาความสัมพันธ์จนเกิดเป็นสัมพันธ์ลึกซึ้ง จุดเปลี่ยนของเมลเกิดขึ้นเมื่อแม่ของเธอเดินทางมายังพิวโทเวอร์ครับเพราะลูกชายของเธอถูกสังหารด้วยชายผู้ทรงอำนาจ เอมเบซ่าเกรงว่าชายคนนั้นอาจจะโจมตีซ้ำ และเธอไม่มีขุมกำลังมากพอที่จะต้านไว้ได้ เอมเบซ่าจึงสนใจอยากได้ Hextech มาเป็นอาวุธสำหรับต่อสู้ปกป้องอำนาจของเธอ นอกจากนั้นอีกหนึ่งปมเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ที่สำคัญมากๆก็คือ Hex Core Hex Core จะเป็นวัตถุที่มีความซับซ้อนลึกซึ้งขึ้นไปอีกครับ เพราะมันไม่ได้มีแค่คริสตัลพลังเวทมนต์เท่านั้น แต่ว่ายังมีอักขระรูนห้อมล้อมอยู่ด้วย วิกเตอร์มีความเชื่อว่า Hex Core สามารถเรียนรู้และวิวัฒนาการ แม้กระทั่งมีความคิดเป็นของตัวเองได้ การทดลองทำให้เราค้นพบว่า Hex Core จะมีปฏิกิริยากับสารอินทรีย์ทั้งพืชและหยดเลือดทว่ามันต่อต้านการเปลี่ยนแปลง พืชที่งอกเงยออกมามากมายจะสลายไปในไม่ช้าเมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุด กระทั่งจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นด้วยสถานการณ์ที่วิกเตอร์พบว่าอาการป่วยของเขากำลังเข้าขั้นวิกฤต และเขาจะตายในอีกไม่ช้า วิกเตอร์จึงไปปรึกษาซิน นักวิทยาศาสตร์ที่เคยร่วมงานกับไฮเมอร์ดิงเกอร์ครับ แต่ว่าด้วยจุดยืนที่ไม่เหมือนกันเมื่อครั้งอดีต มันจึงทำให้ซินขอแยกทาง ซินคือผู้ค้นพบพืชที่เป็นสารตั้งต้นให้กับ Shimmer เขายังเป็นคนสร้างสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่เขาตั้งชื่อให้มันว่าริโอ พร้อมกับการได้เจอวิกเตอร์ในวัยเด็กก่อนจะรับเด็กชายมาเป็นผู้ช่วย ซินจะเป็นตัวละครที่มีบทบาทในซีซั่นต่อไปแน่ๆครับ เพราะเขาคือคนช่วยผลิตสสาร Shimmer ที่เอาไว้มอมเมาผู้คนในซอน ตามแผนการของซิลโก้ ในขณะเดียวกันเขาก็พัฒนา Shimmer รูปแบบใหม่ที่มีเสถียรภาพมากกว่าเดิม มีฤทธิ์ที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์น้อยลง สังเกตได้ว่าจะมีตัวละครหลายคนที่ได้รับ Shimmer แล้วยังคงสภาพร่างกายกับสติเอาไว้ได้นะครับ เช่นไวกับจิงที่ได้รับ Shimmer เพื่อรักษาบาดแผลฉกรรจ์หรือว่าตัวละครอย่างเซวิก้านักรบผู้ภักดีที่เป็นมือขวาให้กับซิลโก้ เซวิก้าคือคนที่เข้าไปช่วยชีวิตซิลโก้เอาไว้ในเหตุการณ์ระเบิดจากฝีมือของพาวเดอร์ในวัยเด็ก เหตุการณ์นั้นทำให้เธอเสียแขนไปข้างหนึ่งนะครับ แต่เธอก็ได้รับการติดตั้งแขนกลที่ขับเคลื่อนพลังความแข็งแกร่งจาก Shimmer เช่นกัน ซินได้ส่งต่อ Shimmer แบบใหม่ให้กับวิกเตอร์ใช้มันเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของ Hex Core บนความเชื่อที่ว่าการกลายพันธุ์สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกสิ่ง เราจึงเห็นว่าก่อนที่จะสัมผัส Hex Core วิกเตอร์ฉีดสสาร Shimmer ให้กับตัวเองก่อน เพื่อให้มันผสานเข้ากับร่างกายและเลือดเนื้อของเขา จากนั้นก็อาศัยกฎของการมีปฏิกิริยากับสาร NC ของ Hex Core Shimmer ที่แฝงอยู่ในร่างกายของวิกเตอร์ได้สร้างกระบวนการกลายพันธุ์ให้ Hex Core แปรสภาพไปจากเดิม ในขณะที่เมื่อตัวละครสกายเข้ามาพยายามช่วยเหลือคนที่เธอแอบชอบ ร่างกายของสกายก็สลายหายไปเสมือนลงเป็นหนึ่งเดียวกับวิกเตอร์ครับ ส่งผลทำให้ขาข้างที่ผิดปกติของเขาแปรเปลี่ยนไปจากเดิม และมันยังมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กับพลังของ Hex Core รูปร่างใหม่อันนี้อีกด้วย ประเด็นที่ 2 ก็คือสถานการณ์ระหว่างพิวเทเวอร์และซอน เมื่อซิลโก้เข้ามามีอำนาจสูงสุดในซอน เขาได้สร้างกลุ่มแกนนำขึ้นมาเพื่อกระจายอำนาจสร้างเครือข่ายของตนเอง แม้จะมีการหักหลังกันในตอนท้าย แต่ว่าจอมวายร้ายก็แสดงให้เห็นว่าเขามักจะมองเกมขาดและนำหน้าคู่ต่อสู้อยู่2ก้าวเสมอ Shimmer ได้กลายมาเป็นธุรกิจหลักของซิลโก้ที่สร้างเงินและขุมกำลังให้กับเขา หมอนี่ยังเลือกใช้วิธีการแบบเดียวกับแวนเดอร์ด้วยนะครับ นั่นก็คือการทำสัญญากับมาคัส หัวหน้าคนปัจจุบันของเจ้าหน้าที่ Enforcer เพื่อให้กิจการดำเนินไปอย่างราบรื่น แลกกับเงินที่เขาจะมอบให้เป็นการตอบแทน ต่างกันแค่มาคัสนั้นจะเสมือนเป็นเบี้ยล่างของซิลโก้ ไม่เหมือนกับแวนเดอร์กับเกรสันที่มีสถานะเป็นคู่เจรจาที่เคารพซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามนะครับกิจการของซิลโก้ก็ไม่ได้ดำเนินไปอย่างเป็นปกติเสมอไป เพราะมีแก๊งไฟไลท์ของเอ็กโก้คอยขัดขวาง ไฟไลท์จะโดดเด่นเรื่องเทคนิคการต่อสู้ครับ การ combo โจมตีแบบทีม แล้วก็วิธีการเคลื่อนที่โดยใช้ Flying Board ความสั่นคลอนระหว่างพิวโทเวอร์กับซอนหวนกลับมาอีกครั้งเมื่อจิงส์บุกเข้าไปเผาอาคารของ Academy แล้วก็ขโมย Hextech Gemstone กับเอกสารงานวิจัยออกมา เพื่อสร้างความประทับใจให้กับซิลโก้ครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เธอเสียสติเห็นภาพหลอนในตอนปฏิบัติภารกิจ สาวน้อยจึงต้องการเรียกคืนความไว้ใจกลับมาจึงลงมือโดยพลการ Gemstone ที่หายไปทำให้เกิดความหวั่นเกรงขึ้นมานะครับว่าคนร้ายอาจจะเอามันไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งไฮเมอร์ดิงเกอร์ก็เคยเตือนเรื่องนี้เอาไว้แล้วเจสกับวิกเตอร์จึงต้องพยายามหาทางแก้ไขครับ ประกอบกับในตอนนั้นเจสได้รับเลื่อนตำแหน่งให้กลายเป็นสมาชิกอีกคนของสภา มันจึงทำให้เขามีอำนาจมากยิ่งขึ้น เคทลินเพื่อนในวัยเด็กของเจสพอรู้ว่าเกิดเรื่อง เธอที่เป็นเจ้าหน้าที่ Enforcer อยู่แล้วจึงเข้ามาช่วยตามสืบหาเบาะแส และนั่นทำให้เธอได้เจอไวที่ถูกขังอยู่ในคุกมานานหลายปี เคทลินขอให้เจสออกคำสั่งปล่อยตัวไวครับ จากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางไปยังซอนด้วยกัน ซึ่งไวก็หมายมั่นจะตามหาน้องสาวของเธอให้เจอ การพบกันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เพราะจิงส์นั้นอยู่ในสภาพจิตใจไม่ปกติ เธอมักจะได้ยินได้เห็นเพื่อนสองคนที่ตายคอยมากระซิบข้างหู ซึ่งก็จะเป็นอาการของคนที่เคยเผชิญกับเรื่องเลวร้ายที่กระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรงนะครับ ความหวาดระแวงทำให้สองพี่น้องเกือบสู้กันเอง ในขณะเดียวกันไฟร์ไลท์ก็เข้ามาโจมตีเพื่อแย่งชิง Gemstone บทสรุปของการต่อสู้ก็คือ Gemstone ตกไปอยู่ในมือของไฟร์ไลท์รวมทั้งไวและเคทลินก็ถูกพาตัวไปทั้งคู่ กระทั่งความจริงก็มาเฉลยว่าเอ็กโก้คือผู้นำของกลุ่มกลุ่มนี้ สองเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆจึงได้สวมกอดกันในที่สุด ตัวเอกทั้ง 3 คนตั้งใจจะเอา Gemstone ไปคืนสภาครับ พร้อมกับบอกความจริงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจิงส์ก็คือซิลโก้ แต่แผนการก็พังไม่เป็นท่าด้วยการตอบโต้ของจิงส์ เธอใช้ระเบิดสังหารทุกคนที่กำลังจะข้ามสะพาน ไม่เว้นแม้แต่ตัวเธอเองที่ต้องสู้กับเอ็กโก้ในช่วงชี้ขาด โชคยังดีนะครับที่เอ็กโก้รอดมาได้ ส่วนซิลโก้ก็มาพาตัวจิงส์ไปให้ซินรักษาได้ทันเวลาด้วยสสาร Shimmer ที่ได้บอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ฝากฝั่งของสภาก็มีความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ เมื่อมีการโหวตให้เฮเมอร์ดิงเกอร์ลงจากตำแหน่ง เขาจึงเดินทางไปยังซอน ที่นั่นเฮเมอร์ดิงเกอร์ได้พบกับเด็กหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยความหวังและจิตใจที่ดีงาม เอ็กโก้พาเฮเมอร์ดิงเกอร์ไปยังฐานลับของเขา และที่แห่งนั้นจะเป็นฐานประจำการใหม่ให้กับเฮเมอร์ดิงเกอร์ต่อไปในซีซั่นที่ 2 ซึ่งผมคิดว่าศาสตราจารย์น่าจะเข้ามามีส่วนในการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือให้กับกลุ่มไฟร์ไลท์แน่ๆไม่มากก็น้อย บทสรุปสุดท้ายของเรื่องเกิดขึ้นเมื่อไวไม่อาจทิ้งน้องสาวของตนเอง เธอจึงกลับไปยังซอนครับ เขาต่อสู้กับเซวิก้าจนได้รับชัยชนะ ซึ่งก็จะเป็นเสมือนการแก้แค้นให้กับแวนเดอร์ จากนั้นจิงส์จะเข้ามาแทรกแซง เธอโจมตีจนทำให้ไวหมดสติ พร้อมกับพาตัวคนที่เกี่ยวข้องกับตัวเองมารวมกัน โดย 3 คนที่ถูกเลือกก็คือไวพี่สาวที่เธอรักที่สุด เคทลินที่ถูกมองว่าเป็นคนมาแย่งความรักจากพี่สาวไป และคนสุดท้ายก็คือซิลโก้พ่อใหม่ที่เข้าใจและ support เธอมาโดยตลอด จิงส์ต้องการให้ไวสังหารเคทลินครับ แต่ไวก็ให้ข้อเสนอใหม่ว่าทั้งสองพี่น้องจะหนีไปจากที่นี่ด้วยกัน แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพิวโทเวอร์และก็ซอนอีก ในทางกลับกันซิลโก้ก็โต้เถียงด้วยตัวตนของจิงส์ที่เขาชุบเลี้ยงมาเสมือนเป็นลูกสาวแท้ๆพร้อมกับช่วงชิงโอกาสคว้าปืนมาไว้ในมือ ตอนนั้นเองที่จิงส์สติแตกอีกรอบทว่าในขณะที่เห็นว่าพี่สาวกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอจึงหยิบปืนกลแล้วก็ยิงใส่ซิลโก้ทำให้กระสุนของเขาพลาดเป้า ซิลโก้จบชีวิต ซึ่งก่อนหมดลมหายใจ เขายังยืนยันว่าเขาไม่มีทางแลกจิงกับใคร และสาวน้อยสมบูรณ์แบบในสายตาของเขาเสมอมา จิงตกผลึกทางความคิดได้แล้วนะครับว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน ไม่เว้นแม้แต่ตัวเธอและพี่สาว จากนั้นเธอก็ตัดสินใจใช้ปืนที่เธอสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อใช้กับ Hextech Gemstone โดยเฉพาะ กระสุนถูกเล็งเป้าไปยังห้องประชุมสภาที่สมาชิกกำลังหารือกันว่าจะโหวตมอบอิสรภาพให้กับซอนเพื่อแลกกับการได้ตัวจิงส์หรือไม่ ซึ่งต้องบอกว่าตัวละครสำคัญทั้งเจส เมล และวิกเตอร์อยู่ในห้องนั้นด้วยเรายังบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นตายร้ายดียังไง เท่าที่ผมบอกได้ก็คือถ้านับจาก trailer ที่ปล่อยออกมาในตอนนี้ ผมยังไม่เห็นพวกเขาเหล่านี้ปรากฏตัว ซึ่งก็ต้องรอดูกันอีกทีเมื่อ Arcane Season 2 เข้าฉายทาง Netflix นะครับ โดยการนำเสนอจะแบ่งออกเป็น 3 องค์ องค์ที่ 1 จะเริ่มวันที่ 9 พฤศจิกายน องค์ที่ 2 วันที่ 16 พฤศจิกายน และองค์ที่ 3 ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายของซีรีส์จะเข้าฉายในวันที่ 23 พฤศจิกายนครับ ใครที่เป็นแฟน Arcane หรือว่าคนที่เล่นเกมของจักรวาล League of Legends จึงไม่ควรพลาดซีรีส์นี้ด้วยประการทั้งปวง เอาล่ะเนื้อหาทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมประเด็นสำคัญๆให้คุณผู้ชมนะ ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ เพิ่มเติมก่อนจากกันไปนะครับสำหรับแฟนเกมก็ไม่ต้องน้อยใจว่าจะมีแค่ซีรีส์นะ เพราะว่าทาง Riot Game ทั้ง League of Legends Teamfight Tactics Wild Rift รวมถึง Valorant ก็มีอัปเดตคอนเทนต์ที่คู่ขนานกันไปกับ Arcane เช่นการเพิ่มตัวละคร Ambessa Medarda ใน League of Legends ผู้เล่นจะได้เพลิดเพลินไปกับสะพานแห่งความก้าวหน้าในโหมด All Random All Mid ซึ่งสะพานก็จะเป็นสถานที่สำคัญภายในเรื่อง นอกจากนั้นก็จะมีเปิดตัว skin ในระดับใหม่ที่มีชื่อว่า Exalted ที่จะพาผู้เล่นสัมผัสประสบการณ์เรื่องราวของ Jinx จาก Arcane ผ่านตัวเกม Teamfight Tactics จะเปิดตัวเซตที่ 13 ในธีมของ Arcane มาพร้อมกับแชมเปี้ยนสุดพิเศษจากในซีรีส์รวมถึงกลไกและก็คุณสมบัติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์โดยตรง มี arena แบบใหม่แล้วก็ตัวละครนักวางแผนอย่างชิบิเคทลิน ในส่วนของ Wild Rift ก็จะมีการอัปเดต gameplay ให้กับซินและก็วอร์วิกหรือตัวละครเฮเมอร์ดิงเกอร์ที่เพิ่งเปิดตัวไปก็สามารถเล่นณตอนนี้ได้เลย นอกจากนั้นนะครับเกม fighting ใหม่ล่าสุดของทาง Riot Game อย่าง 2XKO ที่จะเปิดตัวในปีหน้า ก็จะมีตัวละคร Jinx เพิ่มเข้าไปด้วย บอกได้เลยว่าทุกเกมในจักรวาลนี้จะมี Arcane เข้าไปแจมด้วยกันทั้งสิ้น ใครเล่นเกมไหนอยู่ก็จัดได้เลยครับ เอาละและนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ